ตัวนี้ราคา 1,500 ทีเดียวนะคะ มา ปึ๊บ โอ้โห เครื่องบินชัดๆนะทุกคน สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน map แล้วก็มาเล่น map Transforming Toy Simulator นะคะ ก็อารมณ์เหมือนกับว่าเราเนี่ยได้แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ แต่ว่าเป็นหุ่นยนต์ของเล่นนะคะ ก็อาจจะตัวเล็กๆหน่อย อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันดีกว่านะกับ Transforming Toy Simulator ไปเล่นกันเลย เอาล่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในแมปกันแล้วนะคะ ว้าว เป็นหุ่นยนต์แบบนี้เลยเหรอ อย่างเท่ทุกคน เฮ้ยเท่มากเท่มาก แล้วนี่คืออะไร นี่คือเมืองหุ่นยนต์ โอ้ my god ทุกคนดูนะคะ เฮ้ยจะว่าไปแมปก็กว้างอยู่นะคะเนี่ย เอาแหละเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันเล่นยังไง เดี๋ยวนะ มันบอกว่าเราสามารถแปลงร่างเป็นรถได้ใช่ไหมอ๋อโดยการกดตัว E เหรอ ยังไง อ๋อ นี่ไง เฮ้ยอย่างเท่เลยทุกคนเอาชนชน ว้าว พอกลายเป็นรถนะคะ คือเราวิ่งไม่ใช่วิ่งดิเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็วิ่งนั่นแหละค่ะ คือเราสามารถไปนู่นไปนี่ได้ไวขึ้นเยอะเลยนะคะ กระโดดก็ได้นะคะเนี่ย พอเป็นรถ โอ้แจ่มเลย เดี๋ยวนะ แต่เราไม่สามารถชนตึกได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรานะกลับร่างก่อน ฟึบ กลับร่าง กลับร่าง โอเค กลับร่าง โอเค โอ้โห ตายเลยอะก็นี่ล่ะกลับร่างเป็นหุ่นยนต์แล้ว แล้วคือยังไงอะต้องไปทำการทำลายทุบตึกเหรอ น่าจะใช่นะทุกคนนะ ต้องไปทำลายทุบตึกนะคะ นี่เลย ฟึบ อุ้ย โอ้โห แรงเลย สุดยอด นี่เป็นไงล่ะ ถ้าเกิดเรายิ่งทุบตึกได้นะคะ เราก็จะ level up แล้วก็จะได้เงินมาด้วยนะคะทุกคนเนี่ย รู้สึกว่าตึกมันเกิดไม่ทันเกิดใหม่แล้วนะคะ เนี่ยพอตึกนะคะ ถูกทำลายหมดแล้ว ตึกก็จะเกิดขึ้นมาใหม่นั่นเองนะทุกคน ฟึบ เฮ้ย สุดยอดนะเจ๋ง เฮ้ย มีสระว่ายน้ำด้วยเหรอ ลงไปได้ไหมอ๋อ ลงไปว่ายน้ำเล่นๆนะคะ นะ มันก็ไม่มีอะไรนะ แค่บอกว่าให้เราลงไปแช่ตัวเฉยๆนะทุกคน ตรงนู้นคืออะไร เราสามารถไปได้หรือเปล่าทุกคนนะ เดี๋ยวลองไปดูนะคะ ตรงนี้คืออะไร เหมือนกับว่ามันมีปุ่มอะไรสักอย่าง What that ฮะ ต้องจ่าย 500เหรอเป็นการโดเนทนะคะ เป็นการโดเนทหรือว่าจ่ายเงินให้กับเจ้าของแมปเพื่อเป็นขวัญกำลังใจประมาณ 500 Robux อะไรแบบนี้นะทุกคน อึ๊บ นี่ค่ะ แล้วก็ทำการทุบตึกไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้ ฟืบ แล้วเราก็จะ level up นะคะ นี่เลย ไปเลย ตึกก็ตึกเถอะ เจอหุ่นยนต์แบบเราหน่อยเป็นไงล่ะ โปะเชเนี่ยได้ทั้งเงินได้ทั้งตึกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันดีกว่า ตรงไหนเอ่ยเนี่ย ก็มันก็จะมีร่างหุ่นยนต์นะคะ ให้เราเลือกเปลี่ยนได้นะคะ ซึ่งตอนนี้พี่นิวสามารถเปลี่ยนได้แค่2ตัว คือตัวนี้นะ ตัวแรกที่มันให้มานะคะ กับตัวสีเหลืองที่พี่นิวเป็นอยู่ตอนนี้นะส่วนในตัวที่มันเป็นเงาดำๆเนี่ยมันน่าจะแบบว่า ยังไม่ปลดล็อกนะคะก็เลยยังเป็นตัวดำๆอยู่อันนี้คืออะไรอ๋อหุ่นยนต์เต้นเหรอหุ่นยนต์เต้นทุกคนว้า สุดยอดเลยอุ้ยท่าแบบว่าเป็นท่าฮิตนิยมมากเลยนะคะหุ่นยนต์เต้นก็มานะทุกคนนะอันน่ะ <laughs> ท่ากังนำสไตล์ก็มาโอปะกังนำสไตล์อะไรแบบนี้นะคะเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวนะ อ๋อนี่ไง เดี๋ยวทุกคนพี่นิวสามารถปลดล็อกหุ่นยนต์ได้ตัวหนึ่งแล้วเหรอเหมือนกับว่าอยู่ดีๆก็ได้มานี่ไงเป็นตัวสีฟ้าตัวนี้นะคะทุกคนอ้าวอ๋อคืออะไรอะไม่รู้สิอยู่ดีก็ได้มา งงเหมือนกันนะคะ ปลดล็อกได้มาเฉยเนี่ยเป็นหุ่นยนต์เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอแปลงร่างเป็นรถก่อนนะคะ มาดูกันนะทุกคนนะ เอาเฮ้ยเดี๋ยวเอาใหม่เนี่ยอ๋อ เป็นเหมือนรถตักเหรอเฮ้ยอย่างเท่อะ <laughs> อารมณ์เหมือนเป็นเหมือนรถตักนะคะเฮ้ยเท่มากเท่มากอันนี้คือแบบว่าดูดีเลยแหละอ่ะลองกลับร่างเป็นหุ่นยนต์นะคะนี่โอ้โหอย่างเท่ทุกคน อยู่ดีๆก็ได้มานะคะนี่ค่ะถ้าเกิดมันเป็นเรืองแสงแบบนี้คือเราสามารถปลดล็อกได้แล้วนะคะใช่ไหมอะทุกคนอ๋อต้องจ่าย900เหรียญอ๋อโอเคตัวนี้เท่าไหร่อะ ตัวนี้900เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำการ เก็บตังค์ไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะมี900เหรียญนะคะเราถึงจะซื้อหุ่นยนต์ตัวอื่นได้โอเค เดี๋ยวขอเก็บตังค์ก่อนแล้วกันนะทุกคนนี่ค่ะถ้าเกิดอันไหนนะคะมันขึ้นเรืองแสงแบบนี้นะคะนี่ค่ะแสดงว่ามันเป็นหุ่นยนต์ที่เราสามารถซื้อได้แล้วนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้นะคะเราต้องทำการเก็บตังค์ให้ครบ900ก่อนนะตอนนี้พี่นิวมีตังค์อยู่640เท่านั้นนะคะโหรู้สึกว่ามันมีหุ่นยนต์เกิดใหม่เพียบเลยนะคะเนี่ยแต่ว่าราคา900อ่ะอ้าวตอนนี้900แล้วนะคะเอาเฮ้ยพอ900แล้วหุ่นยนต์ที่ให้ซื้อหายไปหมดเลยว้าวอย่างเท่เลยทุกคนโห3ตัวนี้โหสีเดียวกันหมดเลย สีเท่มากอ่ะนี่ไงทุกคนมีแล้วนะคะนี่เป็นตัวสีอะไรเนี่ย สีออกแนวส้มๆนะคะเอาตัวนี้แล้วกันนะโอเค900มาแล้วนะคะ นี่เลยเป็นรถอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอแปลงร่างก่อนนะคะเป็นรถอะไรอะ่ะฟืบแปลงร่างสิอุ้ย อ๋อเป็นรถยกเครนนะคะเนี่ยอารมณ์เหมือนกับว่าเป็นรถเครนอะยกของหนักนะคะ อย่างเท่ นี่ว้าโอ้ สุดยอดเลยเป็นรถที่มีรูปร่างหน้าตาน่ารักมากเลยนะคะเป็นรถเครนยกของหนักนะทุกคนโอเคกับร่างเป็นหุ่นยนต์นะคะนี่คูอย่างเท่ทุกคน แบบนี้เนี่ยมันเท่จริงๆนะคะ เนี่ยเราก็แค่โดนชนนะคะมันก็จะต่อยตึกให้เราแล้วนะทุกคนไม่ต้องคลิกเมาส์นะตอนแรกพี่นิวไปคลิกเมาส์นะคะเราแค่แบบเดินชนให้มันต่อยก็จบแล้วนะทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวเรานะเดินไปดูด้านนู้นกันบ้างดีกว่านะคะว่ามันเป็นอะไรยังไงนะทุกคนนะอ๋อตรงนี้เป็นการ สู้กันนะคะ สู้กันเหรอ โอเค สู้กัน แล้วเราอยู่สีอะไร หรือแข่งเป็นทีมหรือแข่งเดียว ยังไงก็ไม่รู้ ซึ่งไอ้ตัวนี้มันเป็นบอทนะคะ เนี่ยเราต้องสู้กับไอ้ตัวพวกนี้แหละค่ะ แล้วเราก็จะได้เงินมานะ ถ้าเกิดเราทำการทุบมันได้นะคะ เนี่ยเราก็จะได้เงินมานะ เป็นการฟาร์มเงินนะคะ เนี่ย เอาตัวนี้ที่ตีพี่นิวเปลี่ยนกลายเป็นแครอทแล้วนะคะ ก็ทำการตีพวกบอทไปนะคะ แบบนี้นะทุกคนนะ เนี่ยตีเข้าไปเลย ตีเข้าไปเลยนะ ตีโดนหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมไม่เห็นได้ตังค์มาเลย อ๋อนี่ไงมีตังค์แล้ว เนี่ยต้องตีให้โดนนะถึงจะได้ตังค์นะ อ๋อนี่ไงเป็นการตีนะคะ พวกบอทอะไรแบบนี้ เพื่อเอาเงินมานะคะ นี่เงินก็จะไหลเข้าสู่ตัวเรานะคะ โอ้ตอนนี้รู้สึกว่าพวกบอทเยอะเหลือเกิน เป็นการฟาร์มเงินแบบหนึ่งนะคะ ทำให้เรา ได้เงินมาทุกคนนะ เดี๋ยวเรานะลองเข้าไปในนี้ดูนะคะ ในนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อ่ะลองเข้าไปดู ฟืบ อ๋อ มาวาร์ปด้านนี้นะคะ ด้านบน คืออะไรอ่ะ โอเคพังนะคะ อ๋อ มันให้เราพังแล้วไงอ่ะ ทำไมมันถึงแยกโซนกันทุกคน ฟึบ อ่ะโดดขึ้นไปนะ ฟึบ นั่นแหละ ต่อยเข้าไป จะสังเกตว่าตรงนี้นะคะ สิ่งประดิษฐ์เนี่ย ไม่ใช่สิ่งประดิษฐ์สิ พวกตึกนะคะ มันจะเป็นแบบสถาปัตยกรรมแบบจีนๆนะคะ เห็นปะทุกคนเนี่ย จะมีความเป็นจีนๆนะ อย่างเท่ เนี่ย เป็นตัวสีฟ้านะคะ เป็นหุ่นยนต์จีนๆเหมือนกัน แต่ว่ามาดูกันว่ามันจะแปลงร่างเป็นอะไรกันนะ อ่ะมาดูกันฟึบกดแปลงร่าง โอ้โหยเฮ้ย อะไรอ่ะ นี่มันไม่ใช่รถแล้ว มันเหมือนเป็นอะไรนะ เป็นเครื่องบินนะคะ อารมณ์เหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แมลงสาบบินได้ปะ <laughs> มันไม่เหมือนรถแล้วนะคะเนี่ย รู้สึกว่าพี่นิวเห็นเมืองเมืองหนึ่งนะ เป็นเมืองสีฟ้าตรงนู้นนะ หรือว่าวาร์ปตรงนี้เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวนะ จะไปยังไง กระโดดขึ้นได้ไหมอ่ะ ฟึบ ไม่ได้ตกแมป <laughs> เฮ้ยมาเฉย เอามาได้เฉยเลยทุกคนเนี่ย ตอนนี้นะพี่นิวก็มาอยู่ที่เป็นด่านสีฟ้าแล้วนะคะ เป็นแบบว่าสถาปัตยกรรม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ออกแนวแบบ modern นอกอวกาศหน่อยนะคะ ก็ดูดีอีกแบบหนึ่งนะ เฮ้ย มีร่างหุ่นยนต์สูงๆด้วยอ่ะ ทำลายได้ปะอู้สามารถต่อยทำลายได้ด้วยนะคะ เป็นร่างหุ่นยนต์สูงๆ แสดงว่าเมืองนี้อาจจะเป็นเมืองหุ่นยนต์อะไรแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เจอหุ่นยนต์ตัวใหม่นะคะ ราคา 1,500 นะคะ เป็นหุ่นยนต์ตัวสีน้ำเงิน แต่ไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะแปลงร่างเป็นรถอะไรยังไงนะคะ แต่ว่าเท่มากเลยทุกคนนะ ต้องจ่าย 1,500 นะ แต่ว่าตอนนี้เรามี 400 ไม่พอ <laughs> ต้องหาเก็บตังค์อีกนะทุกคนนะ ให้ได้สัก 1,500 อะไรแบบนี้ ตอนนี้นะคะพี่นิวเก็บเงินได้ 1,500 แล้วนะคะ ตอนนี้นะ โอ้โห ก็กว่าจะเก็บได้ 1,500 นี่ก็นานเอาเรื่องอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองซื้อหุ่นยนต์ตัวใหม่นะคะ ในด่านนี้กัน เดี๋ยวต้องขอหาก่อนนะคะ โอเค โดยการบินหาดีกว่า แล้วเราก็มาเจอตัวใหม่นะคะ อุ้ย ตัวนี้ ก็เหมือนจะดีนะ จัดไปเลยดีกว่าทุกคน 1,500 ฟึบ มาแล้วนะคะ เหมือนเครื่องบินเลยอะ ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวมาลองแปลงร่างกันดูนะว่ามันจะเป็นตัวอะไรได้นะคะ ตัวนี้ราคา 1,500 ทีเดียวนะคะ มา ปึ๊บ โอ้โห เครื่องบินชัดๆนะทุกคน โอ้โห มันไม่ใช่รถอุ้ยสามารถบินได้สูงด้วยอะ เฮ้ย ว่าไป อันนี้บินได้เลยนะทุกคน บินได้เหมือนเครื่องบินเลยนะคะ โอ้โห นี่บินข้ามด่านได้เลย โดยที่ เฮ้ย เดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวลมหมดเหรอลมหมดลมหมด <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว คืออะไร เอาเฮ้ย ตัวแตกเลย แสดงว่ามันมีขีดจำกัดในการบินนะทุกคนนะ ก็นะทุกคน วันนี้นะพี่นิวก็ได้มาทำการแปลงร่างนะ จากรถเป็นหุ่นยนต์ จากหุ่นยนต์เป็นรถ หรือแม้กระทั่งแปลงร่างจาก เครื่องบินเป็นหุ่นยนต์ หุ่นยนต์เป็นเครื่องบินนะคะ ได้ทั้งเครื่องบินแล้วก็รถเลยนะคะ มันสุดยอดมากกับแบบนี้นะทุกคนนะ ถ้าเกิดใครชอบแบบแปลงร่างอะไรแบบนี้นะคะ เกี่ยวกับหุ่นยนต์นะ พี่นิวว่าคงต้องชอบมากแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่าแบบนี้ทำได้สนุกแล้วก็เล่นเพลินมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากเล่นเดี๋ยวพี่นิวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบายจ้า จุ๊บๆเอาละเดี๋ยวเรานะ แปลงร่างเป็นเครื่องบินกันนะคะฟืบนี่ค่ะเท่มาก ลองบินแบบสูงๆดูนะคะ สูงได้แค่ไหน สูงได้อีกชน ชน อุ้ย โอเค warp มาไหน ว้าว ตัวนี้เท่มากเลยนะทุกคน ราคาเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวขอดูหน่อยสิ ว้าว ตัวนี้เท่มาก ราคา 1,800นะคะ ราคาก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะเนี่ย สุดยอดเลย แม่ หุ่นยนต์เยอะมาก